มื้อนี้นี่แข้งเมอยเบิดมือเลยหัวหน้าบ่ทันได้กินหยังแต่เช้าเลยแม่นบ่ครับ เอาห้องทองสักหน่อยนะครับเด้อแซนด์วิชแม่นบ่
แม่น
เออ
ไม่เป็นไรค่ะมะนาวไม่หิว
นี่เธอ ทำตัวให้มันเหมือนเดิมสิเดี๋ยวพี่แห้วเขาก็รู้กันพอดีว่าถูกพวกเราจับได้แล้ว
ฉันทนฝืนใจพูดดีทำดีกับคนที่หักหลังย่าไม่ได้หรอก ย่าเชื่อใจพี่แห้วมาก
เธออาจจะโกรธที่ถูกพี่แห้วหักหลัง แต่อย่าคิดแทนย่า ย่าเขาอาจจะไม่ได้โกรธพี่แห้วอย่างที่เธอคิด ก็ถ้าพี่แห้วเป็นสายให้ป้าม้อยจริงและยังแสดงละครหลอกเราเพื่อหาผลประโยชน์ เราก็ต้องทำให้ได้เหมือนกัน หลอกมาหลอกกลับไม่โกงไง
เออ ฉันจะพยายาม
แค่พยายามไม่ได้ เพื่อเอาคืนป้าม้อย เราต้องทำให้ได้
<laughs> ไอ้กรกับนางมะนาวเนี่ยนะมันโง่ด้วยกันทั้งคู่เลยจริงๆเลย <laughs> นี่กระดูกกับมันคนละเบอร์
โชคดีที่ฉันไปได้ยินนางมะนาวกับเยนาออนมันคุยกัน เลยได้รู้ว่านางมะนาวไอ้คุณกรณ์มันรู้แล้วว่าร้านมันมีหนอน
มะนาวกำลังสงสัยค่ะ ว่าร้านเราอาจจะมีหนอนหมอนไส้ที่คอยเป็นสายให้กับป้าม้อยแต่มะนาวกับไอ้ปึกยังไม่รู้ค่ะว่าเป็นใคร น้าออนช่วยเป็นหูเป็นตาให้มะนาวหน่อยได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
ฉันก็เลยวางแผนให้ป้าโทรหาไอ้แห้ว
แกฉลาดมากเลยนะที่แกวางแผนให้ไอ้กรกับนางมะนาวเนี่ยเข้าใจผิด ว่าไอ้แห้วเนี่ยเป็นสายให้กับฉันโอ้โห นี่ฉันเลือกคนไม่ผิดจริงๆเลยนะเนี่ย
แน่นอนอยู่ละ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว นอกจากฉันอยู่ร้านเยป้าดอนคอยเป็นสายให้ป้าเหมือนเดิมแล้วเนี่ยนะยังทำให้ยายมะนาวเนี่ยมันสูญเสียลูกน้องที่จงรักภักดีของมันอย่างไอ้แห้วไปอีก
แล้วนางมะนาวมันจะใจแข็งไล่ไอ้แห้วออกได้เหรอ
ได้สิป้าก็คนอย่างนางมะนาวนี่นะมันเกลียดที่สุดก็คือการโดนหักหลังถ้ามันรู้ว่ามันโดนไอ้แห้วหักหลังแล้วก็มันต้องไล่ออกแน่ๆ
กว่ามันจะรู้ตัวเนี่ยเราก็ล้วงข้อมูลมาจนหมด และแถมมันยังต้องเสียลูกน้องดีๆไปอีกคนหนึ่ง <laughs> เฮ้ยแต่เดี๋ยว วันงานน่ะ ฉันเห็นไอ้กรกับนางมะนาวเนี่ยมันกลมเกลียวกันเหลือเกินทั้งที่ฉันวางแผนให้มันแตกกันแล้วอะ
แผนที่ฉันเอาสากฝังเพชรไปไว้ในห้องไอ้คุณกรณ์จนทำให้นางมะนาวมาคิดว่าคุณกรณ์ขโมยไปน่ะเหรอ ช่วงนั้นเนี่ยมันก็ทะเลาะกันจนแทบไม่มองหน้ากันเลยนะป้า แต่ก็ไม่รู้ว่ามันไปดีกันตอนไหนอ่ะ
ไอ้กรณ์กับอีนางมะนาวเนี่ยมีใจให้กันหรือเปล่า
ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะป้าว่ามันมีใจให้กันจริงๆ หรือว่าเป็นแผน
แผนอะไร
ก็ก่อนหน้านี้มันสองคนน่ะเกลียดกันแทบจะฆ่ากันตายเพราะความคิดเรื่องร้านไม่ตรงกันแต่เท่าที่ฉันรู้จักไอ้คุณกรณ์มาเนี่ยนะฉันว่านะคุณกรณ์มันคงไม่ลงหลักปักฐานอยู่ที่นี่หรอกป้าเดี๋ยวมันก็คงกลับกรุงเทพอ่ะ
ไม่น่าล่ะ น้ำตาลน่ะมันเคยเล่าให้ฟัง ว่าไอ้กรณ์เนี่ยมันหว่านเสน่ห์ให้นางมะนาวเนี่ยหลงรักเพื่อต้องการให้นางมะนาวเนี่ยขายหุ้นร้านเนี่ยให้กับไอ้กรณ์เพราะไอ้กรณ์มันทำสำเร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะเอาร้านเนี่ยขายทิ้ง ทีนี้แหละแล้วร้านในตำนานของนางดอน ก็ต้องจบด้วยฝีมือของร้านรักของมัน
จริงจ้ะป้า
ดูละครตำย่าบอกได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียว ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว
ความสุขที่ฉันมีมาจากเธอคนดี มีแค่เราเท่านี้ก็พอใจ ความสุขที่เธอมีบอกกันมาได้ไหมคืออะไร สุขนั้นที่ฉันหรือเปล่า